เอาละก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดฟอลและก็ยอดผู้ติดตามของใน IG เรากันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้มาทำตามกันได้แบบง่ายๆกันได้เลย อ่ะก่อนอื่นเลยให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ smm-ska.com กันเนาะเดี๋ยวก็ได้ทิ้งลิงก์ตัวเว็บไซต์ไว้ให้ท่านผู้ชมก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานหรือจะเข้ามาทำตามกันได้เลยอ่ะและได้เข้ามากันแล้วที่ในตัวของเว็บไซต์ที่ในเว็บไซต์เขาจะมีให้ได้กดลงชื่อใช้งานการสมัครสมาชิกสำหรับใครที่ได้เข้ามากันแล้วอาจจะไม่มีสมาชิกก็ได้สามารถที่จะมากดสมัครสมาชิกที่หน้าต่างตรงด้านนี้กันไปก่อนได้เลย อ่ะแล้วเราได้ทำการสมัครสมาชิกกันมาแล้วที่ในหน้าต่างการสมัครสมาชิกเขาก็จะมีให้เราได้กรอกชื่อกรอกข้อมูลของเรากันไปแบบนี้แล้วไปแถมยังสามารถที่จะสมัครผ่านบัญชี Google Gmail ที่อยู่ตรงด้านบนตรงด้านนี้กันก็ได้สำหรับในการกรอกข้อมูลก็ไม่จำเป็นข้อมูลจริงเราก็สามารถที่สมัครกันได้เนาะหรือหากใครที่เคยสมัครกันไปอยู่แล้วและมีบัญชีกันอยู่แล้วก็ได้สามารถที่จะกดย้อนกลับมาแล้วก็ลงชื่อใช้งานผ่านบัญชีที่เคยได้สมัครกันไปได้เลย อ่ะก่อนอื่นเลยให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ smm-ska.com กันเนาะที่ในเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็จะเป็นอย่างนี้กันเลย จะมีหมวดหมู่แล้วก็บริการ ให้เราได้สามารถที่จะมาเลือกใช้งานหรือว่าจะเข้าไปทำการตามกันได้ หรือว่าจะมียอดเงินที่อยู่ในตรงด้านนี้ให้กับเราได้สามารถที่จะมาใช้งานหรือทำการในส่วนต่างๆตรงด้านนี้กันได้เนาะหรือหากใครที่เข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกยอดเงินตรงด้านนี้อาจจะไม่มีหรือว่ายอดเงินตรงด้านนี้สำหรับใครที่เคยเข้ามาใช้งานแต่ก็อาจจะหมดไปก็ก่อนอื่นที่จะมาใช้งานในตรงด้านนี้กันก็ก่อนอื่นเลยให้กดเข้ามาที่หน้าต่างตรงด้านนี้กันก่อนเนาะที่หน้าต่างคำว่าเติมเงิน อ่ะและเราได้เข้ามากันแล้วที่หน้าต่างของคำว่าเติมเงินที่ในหน้าต่างตรงนั้นนี้เขาจะมีหน้าต่างเป็นการเติมเงินแบบนี้ให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาแล้วก็เติมเงินกันได้และแถมยังสามารถเลือกช่องทางในการเติมเงินกันได้แค่เราได้กดเข้าไปที่คำว่าช่องทาง ก็ถ้ามีเสียงอะไรอะไรเราดิ้งก็ต้องขออภัยกันด้วยเนาะอ่ะก็นี่เนาะในการเติมเงินเขาจะมีช่องทางในการเติมเงินให้เราได้เลือกกันอยู่3ช่องทางเราสะดวกช่องทางไหนเรารู้จักช่องทางอะไรใน3ช่องทางนี้เราเลือกกันไปทำการเติมเงินกันได้เลย หรือว่าถ้าท่านผู้ชมคนไหนที่ได้เติมเงินกันไปแล้วแล้วมียอดเงินกันแล้วในตัวของเว็บไซต์ก็ได้สามารถที่จะกดย้อนกลับมาที่ส่วนหน้าต่างในเว็บไซต์กันได้เลย อ่ะแล้วก็พอเราได้กดย้อนกลับมาแล้วที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราแล้วเนาะทีนี้เราก็มาเลือกที่หมวดหมู่แล้วก็บริการที่เราต้องการจะทำการกันได้เลยเอาก่อนอื่นเลยท่านผู้ชมกดไปที่หมวดหมู่เนาะทีนี้ท่านผู้ชมก็มาเลือกที่หมวดหมู่ที่ท่านผู้ชมต้องการ ก็คือการเพิ่มยอดผู้ติดตามของเรา IG เนาะเราก็เลื่อนหาดูกันได้เลยเขาก็อยู่ตรงนี้เราได้กดกันไปเนาะเรากดกันไปได้เลย อ่ะพอเราได้เลือกกันได้แล้วที่หมวดหมู่ทีนี้เราก็จะมาเลือกที่บริการ อ่ะพอเราเลือกที่บริการแล้วบริการแล้วขึ้นมาเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราก็จะขอเลือกเป็นอะไรดีเลยแล้วกันเนาะอ่ะและพอท่านผู้ชมเลือกกันได้แล้วที่ทั้งหมวดหมู่แล้วก็บริการที่ต้องการทีนี้ให้กดกลับมาที่ตัวของโปรไฟล์ IG เพื่อมาทำการเข้าลิงก์อ่ะแล้วก็ได้ลิงก์ของโปรไฟล์ IG ขึ้นมาแล้วทีนี้ให้เราลิงก์มาวางอ่ะก็ลิงก์มาวางกันเนาะแล้วก็พอได้วางลิงก์กันได้แล้วทีนี้ก็ให้มาใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่มมันไป แล้วก็ได้ใส่ทางนี้แล้วก็จำนวนได้แล้วทีนี้ให้เราได้มากดส่งซื้อกันไปได้เลย อ่ะและเราก็ได้สั่งซื้อกันได้แล้วนะคะสั่งซื้อของเราเขาจะมีระบบที่มาแจ้งบอกแบบนี้และแถมนะคะต่อไปยังสามารถที่จะเช็คดูยอดออเดอร์สถานะกันได้ด้วยแค่เราได้กดคลิกเข้ามาที่ตรงหน้านี้ที่คำว่าประวัติการซื้อ อ่ะแล้วพอเราได้เข้ามากันได้แล้วที่หน้าต่างประวัติการซื้อเนาะที่หน้าต่างตรงนั้นที่นี้เขาจะเป็นหน้าต่างในการแจ้งบอกยอดออเดอร์สถานะให้เราได้ดูได้ไปแบบนี้กันเลยอย่างออเดอร์ที่เราได้ทำการไปเมื่อกี้สักครู่เขาแจ้งบอกสถานะกันมาว่าเราดำเนินการเราก็สามารถที่จะรอแล้วก็เช็คดูกันไปก่อนได้เลยสักครู่ไม่ต้องไปใจร้อนหรือหากท่านผู้ชมคนไหนที่ได้เข้ามาใช้งานหรือได้เข้ามาทำการสั่งซื้ออะไรกันไป อาจจะไม่มียอดออเดอร์ขึ้นมาเพราะอาจจะมีปัญหาหรือเกิดขัดข้องกันก่อนในด้านการใช้งานของตัวเว็บไซต์หรือว่าจะเกิดปัญหาในด้านการสั่งซื้อเนาะโดยได้สามารถที่จะกดเข้ามากันก่อนได้ที่หน้าต่างของตรงด้านนี้ที่คำว่าตั๋วหากใช้งานกันไปแล้วจะเกิดมีปัญหาในการใช้งานเนาะไม่ว่าปัญหาแบบนั้นจะคือการสั่งซื้อจะเป็นการใช้งานอะไรอย่างไรก็ตามเนาะแค่ได้เข้ามากันแล้วที่ในตัวของตั๋วหน้าต่างของด้านนี้เขาจะเป็นหน้าต่างให้เราได้สามารถที่จะเอาไว้เพื่อได้ไปแจ้งปัญหาและให้ติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้ แค่เข้ามากันแล้วเนาะทีนี้เราก็มาพิมพ์หัวข้อ และข้อความที่ตรงด้านล่างนี้กันไป หากเราเกิดมีปัญหาและขัดข้องอะไรยังไงเนาะก็พิมพ์กันไปทั้งหัวข้อและข้อความทีนี้พอได้พิมพ์กันไปเสร็จแล้วทีนี้ก็กดส่งตัวที่ตรงด้านล่างนี้กันไปวิธีง่ายๆก็จะเป็นการได้แจ้งและติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันไปได้แล้ว และถ้าหากว่ามีใครได้เข้ามาทำการสั่งซื้อหรือว่าได้เข้ามาใช้งานอะไรต่างๆกันไปและในตัวของเว็บไซต์เนาะอาจจะไม่มีปัญหาอะไรกันเนาะแต่ว่าสำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่ได้ใช้งานกันไปสั่งซื้อยอดกันไปอยากจะดูยอดกันแล้วมากกว่ายอดจะขึ้นมาหรือยังแล้วว่าจะถึงไหนกันแล้วท่านผู้ชมก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมาดูกันได้นะว่าในโปรไฟล์ของ IG เราตอนนี้ผู้ติดตามเขาได้ขึ้นมากันหรือยัง อ่ะเดี๋ยวเรามาลองนี้หน้าจอเช็คกันดูดีกว่าเนาะของดูเรามีอยู่ที่ 11ตัวเดี๋ยวเราจะขอจำกันไว้ว่าลองนี้หน้าจอจะขึ้นมาหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นยังไง โอ้โห แล้วก็นี่เลยเนาะหลังจากที่เราทำการสั่งซื้อกันไปแล้วก็นั่งรอสักครู่เนาะอ่ะตอนนี้ยอดผู้ติดตามหรือยอดฟอลใน IG ของเราเขาก็ได้เพิ่มขึ้นมาจนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้วเนาะเอ้ยก็ยังไม่เสร็จเนาะแต่ก็กำลังดำเนินการเพิ่มขึ้นมาจนก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้วเนาะอ่ะก็จากของเดิมเขาไปอยู่ที่ 11 เนาะแต่ว่าเราสั่งซื้อกันไป100ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 93 กันแล้ว ก็คันเลยอีกไม่เท่าไหร่เดี๋ยวก็จะเพิ่มขึ้นมาจนครบจำนวนที่เราได้สั่งซื้อกันไปแล้วเนาะอ่ะก็ไม่เหลืออีกไม่อีกเยอะเลย ก็เพิ่มขึ้นมาตั้งขนาดนี้กันแล้ว ก็สำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้เนาะยังไม่ทันได้เข้ามาใช้งานหรือยังไม่ทันได้เข้ามาทำตามเกิดสนใจอยากจะเข้ามาทดลองใช้งานทำตามดูก็ให้ได้สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์ตัวเว็บไซต์เพื่อได้สามารถที่จะเข้ามาใช้งานหรือจะเข้ามาทำตามเรากันก็ได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะเราก็ทิ้งลิงก์เว็บไซต์มาให้กันอยู่แล้ว หรือว่าหากที่ได้เข้ามาใช้งานหรือได้เข้ามาทำการอะไรต่างๆกันไปในตัวเว็บไซต์แล้วอาจจะเกิดมีปัญหาหรือเกิดข้องก็อย่าลืมนะว่าในเว็บไซต์เขาไม่ให้ได้แจ้งปัญหาและติดต่อสอบถามปัญหากันได้นะคะสำหรับใครที่เข้ามาทดลองใช้งานอย่าลืมนะว่าแต่ว่าหากเข้ามาใช้งานเนาะยังไม่มั่นใจอะไรแล้วมากก็สามารถที่จะทดลองใช้งานแบบน้อยๆกันก่อนได้เนาะอาจจะสั่งซื้อทีละ10หรือว่าขั้นต่ำทีละ100แต่ว่าราคาถูกๆกันไปก่อนก็ได้ แล้วก็เนาะสำหรับใครที่เผื่อเข้ามาใช้งานกันไปแล้วอาจจะรู้สึกถูกใจอยากจะลองแนะนำให้คนอื่นๆเขาเข้ามาใช้งานตาม ในส่วนของเว็บไซต์เขายังมีหัวข้อในตรงด้านนี้ให้แบบท่านผู้ชมได้สามารถที่จะกดเข้าไปกันได้ด้วยดีค่ะมาแนะนำเพื่อนเผื่อใครที่ใช้งานกันไปรู้สึกสนใจเนาะอยากจะลองแนะนำเพื่อนจะเข้ามาที่ด้านสั่งตรงด้านนี้กันไปได้เลย และพอได้เข้ามากันแล้วทีนี้ก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงส่วนนี้ไปส่งให้เพื่อนหรือก็คนรู้จัก แล้วก็ให้เพื่อนและคนรู้จักของเราเขาเข้ามาที่ในลิงก์ตัวเว็บไซต์ซึ่งง่ายๆเราจะเป็นการแนะนำให้กับเพื่อนๆหรือคนรู้จักของเรากันแล้ว แล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้เราก็ไม่มีอะไรจะพูดมากแล้วด้วยหากว่าวันนี้เราอาจจะพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรมากเกินไปเนาะสำหรับในคลิปวิดีโอของวันนี้เนาะถ้าหากว่าพูดไปเนาะหรือท่านผู้ชมคนไหนที่ดูกันแล้วก็เข้าใจสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็ขอบคุณนะ